ฌานสำคัญในการวิปัสสนากรรมฐานเพียงใด สามารถบรรลุธรรมนิพพานโดย ไม่ต้องทำสมาธิระดับฌานได้ไหม ถ้าระดับฌานคุณไม่ต้องทำสมาธิแล้วนิพพานได้ก็คือสายนี้แหละครับ สายญาณวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณก็แปลว่าปัญญาทางวิปัสสนาคุณไม่จำเป็นต้องฟัง ลำดับญาณ16นะครับ ไม่จำเป็นเลยเพราะว่า คุณรู้เรื่องสภาวะสภาวะนั่นคือญาณฌานแล้วก็ ลำดับญาณจริงๆวิปัสสนาญาณเนี่ยก็คือ เรื่องรูปนามเท่านั้นครับ ไม่มีชื่อไม่มีสมมุติบัญญัติไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ อันเนี้ยคุณไม่ต้องเข้าฌานแล้วก็ ไปทางต้องไปดับสัญญา สัญญาเวยิกนุโรธตัวสุดท้ายถึงจะเข้าพระนิพพานได้ นะครับคุณฝึกแทบตายนะครับ มีเนี่ยเทศไปแล้วเดี๋ยว เปิดหาไม่เจอ นะครับก็มีทางวิปัสสนานะครับ ทางสายเอกนะครับ พระองค์บอกว่าเป็นทางสายเอกนะครับ ได้ไหมได้ครับคำตอบคือได้ครับ ไม่ต้องทำสมาธิระดับฌานได้ไหมคือต้องทำสมาธินะครับ คือนิ่งกับสงบ เพื่อที่ตัวเองจะได้ดึง ปัญญาออกมา ใช้ ปลอบใจตัวเองแล้วก็ควบคุมไม่ให้เบียดเบียน ปัญญาที่ใช้ส่วนใหญ่ในการปฏิบัติของปุถุชนก็คือ เหตุและผลเพราะเหตุนี้มีเหตุนี้จึงเกิดนะครับแล้วก็ ควบคุมให้ตัวเองเบียดเบียนตัวเองกับเบียดเบียนคนอื่นซึมเศร้าเมื่อกี้ก็เบียดเบียนตัวเอง ก้าวร้าวพนักงานทั้งหลายมาลุมเราก็เบียดเบียนคนอื่น ชีวิตมันอยู่แค่นี้ครับ คุณเป็นคนดีอยู่ตรงกลางยากครับคุณต้อง อยู่ให้รอดเป็น ยืดหยุ่นให้เป็นนะครับ